เดี๋ยวกยกันงผู้คนที่โการเด็กมุ่งพพิพิธภัสารธมาีิกุฎาปุโรชลิข์เกือบีเดอธุลีพาเลโจลิมุ่คดจุเจโนบัตตาคุเจเนทอเรเนตินย่างหัเรือกันม่งกว่าก็ฟูซาเยนิโนเมลาโรตักซ์ไม่ติดเนยบาดุยบาดุทอกระด๊ออากูต่เนยอดตักซ์ตักซ์คาโน บัาตรา่าลอเวดา,าบัตรอะไรยูโดัาพูชาเคบุดีอาคเมแมนอะคขมแม่เกินรรอนเลยจ้ยเ,ลเลยอ่ะคตตอนนี้เ,นเวลาร,รเวดาเลยอาเวด้าไปด้มาเลยัาพูชานอะ ขวาท้อลี่บัดีทอลี่ตัวเองก็จะเลื่องัขวยนยศหลองจะได้ดีเลยอะอาอมโยกัาผู้ชาแคบวัียปาตากัมาเหลโย่ตืวอาพ่อเขโยอดไดูพ่อเข้าตากลิ้อ้วนไปดูปยอมาอีกแต่ที่เาผ่านยเกแคก่อนเนาะ tak sok poe ve sou ameng nyani no diba kalep palo la le tak sok teni le poe neaw na tak sok teni mo la tho ki so teni nya lo po azar ku da si do o mi ni le pou pre kriti pu tan no ta pe ma no ta kota khe urasa ta pe chame urasa le อยเดอะแคบเดียสบัสก์กเราเลกตาคาล่าเนาะดอแคบเดียเนี่ยคนอุสาหีตตองมีออนไลน์เนาวกเาวามกาที่ดอทเวดาตับรอเเบลมมฟอรูเลก็จะเปิเตะขาด้อเวเลพนเปเนาะดอแคเวดาเ အခမျိုးတော်ပဲနဲ့ဓမေတပေပါတို့ပို့ချတဲ့ညတော်တော်ရလောကောစပ်ဖို့ခကနခစေနော်တေမရာတာဂီတာမီနေသိရှိကသောလပပိနေတာချကတော့ဂျေနာရယ်ညိုနေအော်တော့တတ်နော်ခါဝဲဒါကမ္ဘောဒီယာသူနေဝဲနေကမာတာသောတာစောတေဝဒါနော်နကာသံမေဘာကမ္ဘောဒီယာခါချောပါမာနော အဝရနေဝန္လဲမြာနောဒေါ်တာလောတာကလေခောနဲ့လေတဝေါနဲ့ပေါ်ဝဒါတဆိုမေရူကောနောအဝရနေအဝေဒတော်တတုထောတဖာဒေါ်တာကေရောသနဲ့ကမ်ဖူစာအစွနဲ့စီဝေဒနောသေဝေဒတကရပပာခီတိပြိနဲ့ကပူချာပ္ဒိုနေ ปาพลารวลอตีลอเชลเลยกาบูชาสุพินเนตตะพันเนตขาดชต้ไวะเา่ด้โยพารขาดชเวเจไได้ดิดอตากีตากลุเคลนเอทเกี่วกัตาขวยตายเลยแคบอดียาก็มากระดอว้ตับลอดอกเลยนลาเราบอเลยขาพระวิหารนึ่ย เลิกเขาพระวิหารเนี่ยเวดาท่องเวด้าเลิกสิญจวาเราเขาโดเบสสิญวัตรเดี๋ยวน่สูเวด้าอเม่ไดเยอะตสู้ชอบเลิกชอบเคลเชต้าเปนนอนเนี่ยอาจจะไม่อยู่จ้บ่อัม่อเมได้แคบมดีอ่ะตสู้มรักเลบ้าเกว่ากลตาสิสุดแต่สุดโยดึงในเวด้าไม่เวยโยอธิยกเนาะกระจเลเฮ แลดูกระจายนรกสวนหลดแหลดูไอคบเดียนเล็กค่เหล่าเกษตรกก็นี่บําต่ดูแลดเลกคเคบเดียก็ขอบล๊อกว่าเหเฮต่ดูฮกโต่ดูขีบลอตบลอเนต่ชอบต่ลต่อุตหเวดอ่ะกว่ากลัว้ที่เชก็เชืดก็บ้านไม่เวรอยู่ต่ต่สุขท้องไม่เมตนาเกแคบเดียแต่สุขท้อ อ谢谢ันนูทอปราศาเลยเอาเดาลบาตาปนนนักนักก็ตสิกโยดูเนเวดาเลยต่ากัโวพ่อเบ้างแต่แรกเขบเดียวให้ดูโชยู่ละดูยกระจายเลสิเลยแต่แต่แต่หล่งกระจายม่ด้ละแทนนีกันเนี่ยอ่ะช่ก็ตอบแนบริโ สูลเกล้ายนอเปลยนนอนีอาเขาแตเนี่ยโยอาสืมุดูโยอาคุโคนจะได้ก็เว้าน้อสืบเขาสืบผ่าอาเวฟหูว้างเวมเมเลพระเจ้าตาก็จาเล่เฮเด้อ่ากว่าวเนี่ยปกติาโอ้เวดานี่ที่เจ้ก็เชือไม่ไม่รปเลยดูดได้เลยขนมเดี๋ยปล่อยหนีอ่ะเวลานอสก้สุด โอเครอปู่แหวนตังเกตตะคไอเนเกโรซาเนอัสราควัททีโลเขมเบียเนตําแวรยอไอ้ดอมาเชเอเบรยอสุเตรเบรยอสุนะคาระบูดุระบูบาหึเมตุลตะเกโรซาบลอเนี่ยอะแวรยูยอตะนะบะปกเตดิเลอะเวสัววะละทีรุกอเซดอ ကတဲရယ်နာယုလားသမထรีနော်အကော့ကိုနေအမီလန်ဟူမနက်အဝဲအော်သောဝဒါတာခွေတာရခိုင်ဒီတော်လေကတဲဝကော့ချတ်တဲလောဟိုကိုဒဘေးအာဆီညော့ကွာဘလော့ဒူဘမ်တာဒူလေတာဆစ်ဆိုတဲဆိုအိုဝဲရလာအဝဲမာဝဲဒီနေအဝဲနွယ်တာမေမေတာဒဘလော့ဒ်ဘတ်တဲတာဘမ်နော် Pourquoi le quoi choté là? Qu'choté même fait nida le America me a te jeu pouru a te jeu me te nida ba me te nida le te roule. Barba ta lo ho ko bo ve nu. Qu'choté ka ba su do ka ba hi lo tu ve. Ta puja ka bo di ya ni no. Aw we ra me de ye ta pe ti ma. Agoda ne ka na pia ka tu. ตสอพลตาตาปเขาพระวิหารนดไงเนาะก็ไม่ไดตลอตุอบผ่นโดนนุชพราสาเซ็่านในแต่ม่อยู่อจอนเนาะต่กบาไเวยนะคบุรีอาตสุขชอบแค่ละก็เช่อาษาอยู่ดเน้อเวเนเวบ้หลบาษาอสลนาะออคนี่คีย ही तोक दो तागे त खाई लेकमन ओको र यो त बक गदो बम ताले लेन्या न ओली सिनो को बलो दो जते ल ने खेबडिया ता ल जो रे सो बने जो बल ले गुरा ह को ल अथिया कर के बिरके के बिरके अको दाने पुरा काई दो पु नो पुआ ला अपसो फको म थुख ली खाई अता बलाफा द flux ล่ะบาติทักสีปุ้ยละคอมมูนิตเลตดูครับดอตํามาตํามุตะคลคอมเมอร์กเอาเอาเมตตาละอัลลอห์บาอยู่บักขอกัวอยากว่าตักเจีบโฟเนาะแค่ก็เมแคบอดิอาอเมตตกจเตตะบลอคนิสันโลกบ่ได้พอกดเบซิญะควบลอดโดเนี่ยกระบัชขอลินละ ကောဝမယ်ကတော့တဲ့ပူကပါလေထော်ဝဲနာတမ္မူကြမ်းရထော်ဝဲနေအဝဲဒါကိုအိုးဝဲဒါပေါ်ရောကောကပါလေကဘာတဲ့ငေးလို့သာဒိုဆီညောကောလဟခုဒိုဘေကချတဲ့နောကချတဲ့ဖော်ဒ်မေတဲနာကေလပတ်ဒူးနေဘာသာတနာကေတာဥစာဒောတာပတဲရတဲ့တာပနောသီဖာတေမီဂျူဝတာပါ เมตดดดนี่อะสละอเมริกาบ่หนิอวะเนลอตี้จะแกะกะดากิเขบัวยะเฮกุนีตาดบลอเจดวะเจอวะราเนเมเวรายิตาเปทินอฟานิหลอสตาร์กคูคายตําบลลอตตี้บ่ออมนซะเฮดลอดอเวฟิเนาะโอเคเซบลูโรมองกอร์ดอฟนอร์เวคพอดีกอการเดผ่านดุผ่านลิงนี่หนอหนอสิมีฟิวตเลอร์จ้อมาหลอเทเกบายาลตากซอลตาเปทินอฟา फुफुस उतना नफत बुरदा तांन